กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกัน
Excellent. Go away.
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 กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกัน
Excellent. Go away.